ประวัติการค้นพบ ขณะสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวยังไม่ได้เสวยราชย์ และทรงผนวชประทับอยู่ ณ วัดราชาธิราชนั้น ได้เสด็จประพาสหัวเมืองฝ่ายเหนือในพุทธศักราช สองพันสามร้อยเจ็ดสิบหก เมื่อเสด็จไปถึงเมืองสุโขทัย ได้ทรงพบศิลาจารึกสองหลัก และแท่นหินหนึ่งแท่น ตั้งอยู่ที่เนินปราสาทในพระราชวังเก่าสุโขทัย ต่อมาภายหลัง ปรากฏว่าเป็นศิลาจารึกของพ่อขุนรามคำแหงหลักที่หนึ่ง ศิลาจารึกภาษาขอมของพระยาลิไทย หลักหนึ่ง และแท่นหินนั้นคือ พระที่นั่งมนังคศิลาบาท พระองค์ได้โปรดให้นำโบราณวัตถุทั้งสามชิ้นกลับมายังพระนคร และได้ทรงพยายามอ่านศิลาจารึกของพ่อขุนรามคำแหง จนทราบว่า ศิลาจารึกนี้สันนิษฐานว่าสร้างเมื่อ พ.ศ. หนึ่งพันแปดร้อยสามสิบห้า ภายหลังเมื่อได้เสวยสิริราชสมบัติแล้ว จึงโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ย้ายจากวัดบวรนิเวศไปตั้งไว้ที่ศาลารายภายในวัดพระศรีรัตนศาสดาราม ข้างด้านเหนือของพระอุโบสถหลังที่สอง นับจากตะวันตก จนถึงปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบหก ได้ย้ายมาไว้ที่หอสมุดวชิรญาณในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบแปด จึงได้โปรดเกล้าให้ย้ายศิลาจารึกมาเก็บไว้ณพระที่นั่งศิวโมกขพิมาน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบเอ็ด จึงได้ย้ายเฉพาะศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหงมหาราชไปตั้งที่อาคารสร้างใหม่ในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครด้านเหนือชั้นบน ซึ่งเป็นห้องแสดงศิลปะสมัยสุโขทัย เพื่อประโยชน์ในการศึกษาทางประวัติศาสตร์และโบราณคดี และได้จัดทำศิลาจารึกหลักจำลองขึ้น เพื่อเก็บรักษาไว้ที่หอวชิราวุธแทน ลักษณะของศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหง ลักษณะของศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหง เป็นหินชนวนสี่เหลี่ยม มียอดแหลมปลายมน สูง หนึ่งเมตรสิบเอ็ดเซนติเมตร มีข้อความจารึกทั้งสี่ด้าน สูง ห้าสิบเก้าเซนติเมตร กว้าง สามสิบห้าเซนติเมตร ด้านที่หนึ่งและด้านที่สอง มี สามสิบห้า บรรทัด ด้านที่สามและด้านที่สี่ มี ยี่สิบเจ็ด บรรทัด การบันทึกของศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหง แบ่งออกเป็นสามตอน คือ ตอนที่หนึ่ง ตั้งแต่บรรทัดที่หนึ่งถึงสิบแปด เป็นเรื่องของพ่อขุนรามคำแหงมหาราช ทรงเล่าประวัติของพระองค์ ตั้งแต่ประสูติจนเสวยราชย์ ใช้สรรพนามแทนชื่อของพระองค์ว่ากู ตอนที่สอง ตั้งแต่บรรทัดที่สิบเก้า เล่าเหตุการณ์ต่างๆ และขนบประเพณีของกรุงสุโขทัย เล่าเรื่องการสร้างพระแท่นมนังคศิลาบาท สร้างวัดมหาธาตุเมืองศรีสัชนาลัย และการประดิษฐ์อักษรไทย ใช้พระนามว่าพ่อขุนรามคำแหง ตอนที่สาม คงจารึกต่อจากตอนที่สองหลายปีเพราะรูปร่างอักษรต่างไปมาก กล่าวสรรเสริญและยอพระเกียรติของพ่อขุนรามคำแหง บรรยากาศภูมิสถานบ้านเมือง และขอบเขตอาณาจักรสุโขทัย คุณค่าของศิลาจารึก ศิลาจารึกนี้แม้มีเนื้อความสั้นเพียง หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ บรรทัด แต่บรรจุเรื่องราวที่อุดมด้วยคุณค่าทางวิชาการหลายสาขา ทั้งในด้านนิติศาสตร์ รัฐศาสตร์ เศรษฐกิจสังคม ประวัติศาสตร์ ภูมิศาสตร์ ภาษาศาสตร์ วรรณคดี ศาสนา และจารีตประเพณี ด้านนิติศาสตร์ ศิลาจารึกหลักนี้อาจถือว่าเป็นกฎหมายรัฐธรรมนูญ เทียบได้กับรัฐธรรมนูญฉบับแรกของอังกฤษ มีการกำหนดสิทธิเสรีภาพของประชาชน และรักษาสิทธิมนุษยชน เห็นได้จากข้อความที่กล่าวถึงมีการคุ้มครองศึกเชลย นอกจากนี้ยังมีข้อความเสมือนเป็นบทบัญญัติในกฎมณเฑียรบาล และบทบัญญัติในกฎหมายแพ่ง ลักษณะครอบครัวและมรดก ตลอดจนการพิจารณาความแพ่งและคดีอาญา ด้านนิติศาสตร์ ศิลาจารึกหลักนี้อาจถือว่าเป็นกฎหมายรัฐธรรมนูญ เทียบได้กับรัฐธรรมนูญฉบับแรกของอังกฤษ มีการกำหนดสิทธิเสรีภาพของประชาชน และรักษาสิทธิมนุษยชน เห็นได้จากข้อความที่กล่าวถึงมีการคุ้มครองศึกเชลย นอกจากนี้ยังมีข้อความเสมือนเป็นบทบัญญัติในกฎมณเฑียรบาล และบทบัญญัติในกฎหมายแพ่งลักษณะครอบครัว มรดก ตลอดจนการพิจารณาความแพ่งและอาญา ด้านรัฐศาสตร์ ศิลาจารึกหลักนี้ได้กล่าวถึงความใกล้ชิดระหว่างกษัตริย์กับประชาชนว่า พ่อขุนรามคำแหงมหาราช โปรดให้ข้าราชบริพารเข้าเฝ้าปรึกษาราชการได้ทุกวัน ยกเว้นวันพระ และเปิดโอกาสให้ราษฎรมาสั่นกระดิ่งเพื่ออุทธรณ์ฎีกาได้ทุกเมื่อ ด้านเศรษฐกิจ ข้อความที่ศิลาจารึกได้สลักไว้ว่า ในน้ำมีปลา ในนามีข้าว แสดงให้เห็นว่าเศรษฐกิจในสมัยสุโขทัยนั้นมีความมั่นคงมาก นอกจากนี้ยังมีการชลประทาน การเกษตรกรรม อุดมสมบูรณ์ และการค้าขายก็ทำโดยเสรี ด้านประวัติศาสตร์ ศิลาจารึกหลักนี้ช่วยให้เราได้ทราบถึงประวัติความรุ่งเรืองของชาติในสมัยสุโขทัย และประวัติเรื่องราวอื่นๆ อาทิ ประวัติราชวงศ์สุโขทัย ประวัติการรวบรวมอาณาจักรไทยให้เป็นปึกแผ่น ประวัติการค้าโดยเสรี ประวัติการสืบสร้างพระพุทธศาสนา และการประดิษฐ์ลายสือไทย ศิลาจารึกหลักนี้ได้ระบุอาณาเขตของสุโขทัยไว้อย่างชัดเจน กล่าวถึงทิศตะวันออกจดเวียงจันทน์ เวียงคำ ทิศใต้จดศรีธรรมราช และฝั่งทะเล ทิศตะวันตกถึงหงสาวดี ทิศเหนือถึงเมืองแพร่ น่าน พลั่ว มีการกล่าวถึงชื่อเมืองสำคัญต่างๆหลายเมือง เช่น เชลียง เพชรบุรี นอกจากนี้ยังได้พรรณนาแหล่งทำมาหากิน และแหล่งที่อยู่อาศัยของชาวเมืองสุโขทัยไว้ด้วย ด้านศาสนา ข้อความในศิลาจารึกนี้มีหลายตอนที่แสดงให้เห็นว่าพระพุทธศาสนาซึ่งเป็นศาสนาประจำชาติไทยในสมัยพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนั้น ได้รับการอุปถัมภ์เชิดชูอย่างดียิ่ง ประชาชนชาวไทยได้ทำนุบำรุงพระพุทธศาสนาให้มีความเจริญรุ่งเรืองสูงส่ง มีการสร้างปูชนียสถานและปูชนียวัตถุไว้เป็นจำนวนมาก พระพุทธรูปสมัยสุโขทัยสร้างขึ้นด้วยความศรัทธาในพระพุทธศาสนา จึงมีศิลปะงดงามยิ่ง แม้ในปัจจุบันก็ยังไม่สามารถจะสร้างให้งามทัดเทียมได้ ด้านจารีตประเพณี ศิลาจารึกหลักนี้ช่วยให้ทราบว่าสมัยสุโขทัยนั้นมีหลักจารีตประเพณีหลายประการที่ประชาชนนับถือและปฏิบัติกันอยู่ มีทั้งประเพณีทางพระพุทธศาสนาและประเพณีอื่นๆ เช่น ประเพณีรักษาศีลเมื่อเข้าพรรษา ประเพณีฟังธรรมในวันพระ ประเพณีการทอดกฐิน ประเพณีการเผาเทียนเล่นไฟ เป็นต้น ศิลาจารึกพ่อขุนรามคำแหงมหาราชนี้ เป็นเอกสารที่สำคัญยิ่งชิ้นหนึ่งของชาติไทย เป็นมรดกอันล้ำค่าและทรงคุณค่าอย่างยิ่ง มีสาระประโยชน์แก่ชาติบ้านเมืองนากัมปนาท ควรพิทักษ์รักษาไว้ให้ดำรงอยู่คู่ชาติไทยตลอดกาล และเป็นที่น่ายินดีอย่างยิ่งที่คณะกรรมการที่ปรึกษานานาชาติขององค์การศึกษาวิทยาศาสตร์และวัฒนธรรมแห่งสหประชาชาติ องค์การยูเนสโก ได้ประชุมเมื่อวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยสี่สิบหก ที่เมืองกริสดัส ประเทศโปแลนด์ โดยได้พิจารณาให้ใบสมัครจำนวน สี่สิบสาม รายการ จาก ยี่สิบเจ็ด ประเทศทั่วโลก ผลการประชุมมีมติสนับสนุนเป็นเอกฉันท์ให้องค์การยูเนสโกจดทะเบียนระดับโลก ศิลาจารึกหลักที่หนึ่งของพ่อขุนรามคำแหง พร้อมกับ ยี่สิบสอง รายการจาก ยี่สิบ ประเทศ ทั้งนี้ โครงการมรดกความทรงจำของโลก เป็นโครงการเพื่ออนุรักษ์และเผยแพร่มรดกความทรงจำที่เป็นเอกสาร วัสดุหรือข้อมูลข่าวสารอื่นๆ เช่น กระดาษ สื่อทัศนูปกรณ์ และสื่ออิเล็กทรอนิกส์ด้วย แต่จะต้องมีความสำคัญในระดับนานาชาติ และจะต้องมีการเก็บรักษาในความทรงจำในระดับนานาชาติ และระดับภูมิภาคอยู่แล้ว ซึ่งเมื่อองค์การยูเนสโกได้ประกาศจดทะเบียนแล้ว ประเทศเจ้าของมรดกมีพันธกรณีทางปัญญาและทางศีลธรรมที่จะต้องอนุรักษ์ให้อยู่ในสภาพที่ดี และเผยแพร่ให้ความรู้แก่มหาชน อนุชนรุ่นหลังทั่วโลกให้กว้างขวาง เพื่อให้มรดกดังกล่าวอยู่ในความทรงจำของโลกตลอดไป